ก็วัน
เรามาที่ไหนคะ มาที่ไหนคะ โยเซฟมาที่ไหนคะ พี่มิน
พี่มิน
พี่มินขา บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บด้วย
ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
โอ้ยสาวน้อยใส่แพมเพิร์สอะ แพมเพิร์สเข้าล่องตูด
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยเอ้
เชฟ
ยเชฟค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เราจะไปไหนเราจะจะไปด้วย
จ้าจะมินจะไปด้วยเหรอคะ
ไหนเราจะไม่จะไม่จะไม่จะ
จะมินจะไปด้วย
จะจะเล่นน้ำด้วย
บ๊ายบาย
ไปไหน
บ๊ายบาย
ไปไหน
ไหนเรืออยู่ไหนลูก
เรือไม่มีแล้ว
<laughs> ตลกตัวเอง <laughs> เห็นตัวเองหรือยัง <laughs> เห็นตัวเองหรือยังคะ
ฮะ
ถอดรองเท้าออกถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าออกก่อนเร็ว
ดึงจะดึง
ดึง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 
กินกุ้งนะคะลูก
คณะละจิกุ้งเต้นคณะละ
คุณได้จะ
ฮะ
จ้าหลับ
คณะละ
คุณได้จะ
คณะเดอกละ น่าดอกคณะ
ตลาดปุ๊กกุ๊ก
<laughs>
เนี่ย
พี่มินหัวเราะสิ
<laughs>
ดึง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 
เยมาอะไรอ่ะ ว่าจะนะ
ยิ้มอย่างเงี้ย
ไม่ต้องยิ้มหรอก
<laughs> ไม่ต้องยิ้มหรอก
ตรงนี้ถอยว่าป๊าป๊าถอยตรงนี้
ถอดไว้ด้วยกันเลย กุ้งเต้น กุ้งเต้น กุ้งเต้น